Ooh, ooh, you get to be someone.
โอ้ย ไม่ดีกลัวไม่ได้เล่นจัดแม่น้องหมาเขากดอย่างเร็ว Pugna เกมโคตรดีอยู่ไอ้กัดเอา Pugna ไปเล่นกลางก็ดีมากแต่ปัญหาคือตอนนี้ไม่มีตัวสู้เป็นโกเลียเลย เอ้ยมีบีทมาร์ทอยู่ โอ้ยโอ้ยโทษว่ะกัด แต่นี่ว่ะเอาตัว ซัดแปงโกะ แต่เอามาแก้โทกับวินเตอร์ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าได้อยู่มั้งอะไรแค่มันสู้โทไม่ไหวมันต้องเคลือบโทตอนมันแปลงร่างอ่ะเคลือบโทแล้วปล่อยให้วิ่งผ่านไปหาวินเตอร์มันเคลือบอีกทีนึงโอ้น้องเกมนี้แม่งตึงจัดเลยนี่หว่ากัดต้องเอาเยอะด้วยที่ดีเล่นยากอยู่เกมนี้มันต้องเล่นชิงจังหวะใครเปิดก่อนได้เปรียบจัด ว่าไหวกันแล้วตอมอะฝั่งนู้นมันมีตัววินเตอร์ save อะมันสามารถ curse ตัดได้กูต้องรอเคลือบตัวที่มันโดน curse ก่อนหนึ่งทีเว้ยเพราะว่าถ้ามัน curse ใส่ใครตายแน่มันเป็นบีทมาร์กอะไรแค่น่ะแรงอะ จะเล่นวาเลนกูแทนนี่มันเปิดบูทมากูต้องเป็นไวเลส ไม่งั้นลำบาก แล้วก็อัพเคลือบกูไม่เอายามานาไปอะกูวิ่ง310อะไทนี่มันต้องเปิดบูทด้วยแต่พอมันยืนบนไม่ได้มันก็ต้องไปทางอื่นกูต้องทำให้ไทนี่มาหากูแต่จริงๆแล้วกูสามารถไปยืนหลังอะไรแค่แล้วซัดหน้าเป็นโกะได้แต่ถ้าเกิดทำแบบนั้นไทนี่เขาจะไปวนคลิปแล้วเดี๋ยวจะสวย
ป่าตรงนี้ไอ้กัส
ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ไอชัวร์ชัวร์
ซื้อเลนที่มาเสียตังค์กูตีของเลยนะ
มีกูเช็คแล้ว
ไอ้ดินเก็บคีเว็บแรกไปชัวร์
ไทนี่อยู่ตรงนั้น
ไปเลยเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งกับมัน วิ่งสวนไปดิกูวิ่งเร็วอะ อะไรอะ ไอ้กัสเดี๋ยวกู ซื้อเต็มที่ให้มึงไม่ต้องซื้อขายไปเลย
ไม่กูซื้อมาแล้วกูซื้อมาแล้ว
โอเคงั้นมึงไปเลย อะไรกูไม่ทันเลย ปล่อยมันเถอะ คุ้มมั้งแบบนี้ไอ้ดีมึงล้างคลิกกับมันไหวป่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะกูต้องลากมันออกมา
สบาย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 
เออไม่เล่นแบบนี้เอากู ปึ๊บ ล็อกหลอกไปทีนึง วิ่งกลับมาว่ะ <laughs> ดีนะซื้อไอเลสมาไม่งั้นโดนชกเป็นขี้เลยสัส แอบเหรอ ไอเอ๋ยนี่เขาจะไปบล็อก เขาจะไปบล็อก Nope. ไอ้เหี้ยบล็อกทันไอ้สัส กูจะบล็อกมันไหมฮะบล็อกคีเว็บนี้ไหมอะไร ไม่ต้องออกเวลวะดิ ปัญญาอ่อนได้ยัง มันโซนไม่ไหวถ้าเกิดไม่ลากนี่ออกมาหนักเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้บล็อกกับมืออยู่เมื่อกี้กูจะบล็อกหลุดอยู่แล้วมันมีรองเท้าไอ้สัตว์ แล้วพี่ก็รู้ว่าอะไรแค่ฟรีเกินก็ต้องกลับไปหน่อยเลย มันปักหวาดไปแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้มั้งแป๊บนึง แป๊บนึงมันแอบหวาดไว้เหรอนี่ไงไอ้สัตว์อันนี้ แต่มันต้องมาบล็อกตรงนี้ต่อแล้วกูหวดมันฟรีสัก3 ทีไป เอาไปดิ ให้มันทำไปให้มันทำไปให้มันทำไป ให้มันทำไปแบบนี้คุ้มละ ไอดีมันฟรีอยู่ อันนี้หวาดไว้มันเห็นกูดึงหมดอะแป๊บนึง กูทำให้ดู นี่ไงสัตว์ ทนไปทนไปแต่กูดึงให้ ยังไงมันก็กันไม่ได้ มันยกคลิปไปสัก ออดคลิปเลยนี่ยันแม่มันเอาเยอะเกิน ไปชิวชิวชิว ทอดคลิปให้กูดึงไอ้สัสยังไงมันก็บล็อกได้46 46นี่ไงดึงไป1ชุดก่อน อะไรอะ เจอหมาไล่กัดอะดิ ให้ มาดิกูมีหมา มาดิ ไอ้ อะไรไล่ไม่ทันกูมีไวเลส เอามั่วมั่วมั่ว ไอดีฟรีใช่ปะ
เฟจะได้เฮมเอ้ยจะได้บุ๊กแล้ว
ดันออกเลยแต่กูแดงดึงเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วไปแกงละ
หวยเอ้ยแย่งมึงกู
มันทำอะไรไม่ได้จริงไม่ปล่อยมันไปทนไปกัน โกรธจริงนะเว้ยเจอไอ้เหี้ยปักหน้ามันทำไปแล้วขวางก็ขวางไม่ได้แม่
มอเตอร์โรนะ
เฮ้ยตอมมา
หลังก็ได้บุ๊กแล้ว
ชิวๆ กลัวฆ่าได้นะมันเพิ่งแทงไป ไม่ได้เหรอ
หากูตาย
ตอมฟาร์มป่านะ
เอาเวลได้นะกูไปฟาร์มป่าไวกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึง
เดี๋ยวปล่อยกูหกก่อนนะฆ่าแม่ง
ได้
เดี๋ยวกูหกก็ฆ่าแม่งเลย เดี๋ยวกูทำให้ใกล้หกอ่ะแล้วให้มันแทงก่อน
ตอมมันไปป่ายาวแล้ว
แทง
กูอัพเสาเต็มนะไม่มีท่าหนึ่งตะขั้นอ่ะ2 กับ 3จะตอมให้เป็นลมอ่ะ
มันไม่ใช้แทงเลยวะเฮ็ดมาก โอเค
เลิกเล่นคอแล้วมาซับดีกว่า
ซับมันเล่นง่ายน้องเขาเล่น sup ไม่เป็นกันมันมึน
เซนที่อันหนึ่งเดไอ้ ดิ
sup ไม่ต้องใช้ skill play มันแค่รู้ระบบเกมก็พอแล้วแล้วก็ให้น้องๆเขาเล่นกันไปก็แค่นั้นแหละ
ไอ้
กูตายนะกูตายนะตรงนี้
การไอ้คีนออฟ
เออ
กิ้งละกิ้งละ
ส่งขวดไอ้เหี้ยไวเวิร์นวาร์ปกลางส่งขวด
เติมขวดตรงกลางเติมขวดตรงกลาง เป็นโกเลียวะก็ไม่มีกิ้งนะ
เออ
ซัดได้ตรงกลางเดี๋ยวกูไป ให้กูไปเติมเปล่า
รูนเหี้ยรูนมาเติมเนี่ยไม่มีรูน
ทำไมมันเห็นวะทำไมมันยิงข้ามมาได้วะมันมีหวาดตรงนี้ปะ
มันมีเซนที่ไงมันมีเซนที่เออก็กูขอเซนที่มึงไง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องไม่เห็นตรงนี้เว้ยที่มันบินอ่ะมันต้องไม่เห็นมันกลางคืน
ก็มันมีหวานเนี่ย
มาไอ้กัดมาเอิร์ฟขึ้นไปหน่อยแล้วมาช่วยตีกูดิ
ไอ้ดีมึงเอานี้ไปแล้วเดี๋ยวกูเอาไอ้นั่นเอง
เอ่อ
อยู่ตรงนี้แน่เลยกัด
เอากลับบ้านไป
เอิร์ฟลองเอิร์ฟขึ้นมาหน่อย
แล้วกูไปทำร่าง
กดใส่บ้านไปเลยกัน
เด็ดแม่
เออรอ
ปากแม่งแล้วกันไอ้สัตว์เด็ดแม่แลกกันไปเงินไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ กูอยากได้เงินหวานแตกว่าช่าง ไม่มันต้องปักเสาขึ้นไปถึงเว้ยเดี๋ยวโทษรายการก็ไม่ได้ถ้ามันเอิร์ฟก็ได้ก็แตกอยู่
ไอ้กิมมี่กิมมี่ไอ้เช็คเกอร์
อยากลองสายใหม่ว่ะ อยากขึ้นออกคิดว่ะเกมนี้ดีว่ะ
ได้บนกูกำลังจะตายนะ
เมียนเตะอยู่ มากูมากูมา การ์ดไปวะปะ
ดูอยู่ดู
ตายน้อยบนสองตัว
โอ้ยรีเจนรีเจนรีเจน
อย่ากัดอย่า
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แกเย็ดแม่
ไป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  นะ no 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 ไม่มีวาร์ปดิน
What the fuck bro?
การดันกลางเข้ามา
Yeah, you just broke my way, man. You know mana already.
No, I got regen, I got regen.
ตอม
มันจะเคลียร์วาร์ดอะ
มีรูนนี่ไอ้เหี้ยยังไม่ได้รูนเลยไหนสัส
ถ้าสตอมแล้วนะกูเมียนเตะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บุ๊กกูเหลือ20
มึงเคลียร์ wave นี้ให้กูทีดิมึงฆ่า
ดูล่างรุน
creep ให้กูตัวดิ
Go go เอาที่ให้มา
ไอ้กัสช่วยกูฆ่า creep ตรงนี้หน่อย กูจะหกแล้ว
Go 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 go.
ให้มัน ulti เลยเดี๋ยวกูเคลื่อนมัน หนีไปดินโอเคอยู่โอเคอยู่ไม่ได้แย่มาก พอไอ้กัสมัน double kill แล้ว พอไอ้กัสมัน triple kill แล้ว
บุ๊กกูหมดด้วยมา แม่งตายหมดเออสวยกัน
ไอ้กัส rampage ไปดิ มึงห้ามกลับนะเว้ย โอ้มึงย้ายร่างอ่อนไป มึงต้องไปตั้งแต่มันชนแล้ว
ไอ้สัตว์
มามานามามานา กูจะตายสัตว์ Protect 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 this ward. <coughs> A checker come take my ward and use you go take my ward and use and top one.
Go, go, go.
กัดมา smoke มากัด เคลียร์ wave กลางก็ได้แล้ว smoke กับกูมันจะเคลียร์วอร์ดอะเดิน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 ไปเดินไปเดินไปไป
ลงบนได้นะโอ้
กลับไปเยอะกลับไปเยอะ
ปาร์ตี้
ไอ้ดินซัดเลยดินซัดเลยกูมา
ที่สตอม
มึงมีตันใช่ปะ
เฮ้ยเอาดิมา
ตีนวัยรุ่นเมื่อไร อยู่นิ่งดินอยู่นิ่ง
โซโล่คิว
สมเพศละโถ <laughs> You can use what this one? You see it one? Yeah, nice. Can you bring to here? Can you bring to here? It's okay. No, no, no. แล้วมันจะ sentry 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 นะ
ไม่มีอันติไม่มี
มันปัก sentry นะ Cover this, cover this.
เฮ้ยมาดิไอ้ ทอก็ได้นะทอไม่มีอันติ
มีสามตัน
ทอ
กูไม่มีอันตินะ โอ้สวย
ได้อยู่ได้อยู่กูไม่บาด
มากูมา
ไอ้กัดเก็บงานได้นะ ข้างบนนี้มีหวัดนะตอนนี้มา โทรไม่มีอันติกัด เออนั่นแหละไม่มีละเห็นปะมันใช้ละ ไอ้กัดขึ้นไปดีนายหวัดนี้ด้วยเดี๋ยว
5 วิกูตันได้กัน
อะไรนะ
ขึ้นไปดี โอเค
เรียบร้อย
มึงยืนให้มันตีทำไมวะ
อะไร มึงพูดว่าอะไรนะไม่ได้ยิน
กูบอกให้มึงขึ้นมาดีมาว่ะตรงนี้มันมีหวัดอยู่
ไม่มีอันติไอ้สัตว์มึงแค่
Leave me, leave me, leave me. I'm okay, I'm okay.
ไปตรง
No, no, push, push.
ไปต่อ
Leave it, leave it. If they control it, we push.
ระวังโดนเคิร์ไอ้กัด
Go top, go top. Come, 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 come. We need to protect their support. ไอ้กัดมึงไปกดออฟโพสก่อนเลยดิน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 มานี่ดินมานี่ ไอ้เช็คเกอร์ come smoke we control bot, control bot.
ไหนวะ
Why you TP that? You support.
กูดาวนะ
โอ้โห ไอ้หนุ่มนั้นมันวาร์ปทำไม มึงลงมาล่างเลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ให้มันเล่นให้มั่วไป เช็คเกอร์มันวาร์ปเร็วไป มึนบีบมัดมันฟาร์มไม่หยุดเลยแม่
ซัดแพงโกให้กูก่อนวะ
มันมาบนมันมาบน
กูเดินเข้าไปกูเดินเข้าไปบอกได้อยู่
มันจะขึ้นเลยเว้ยฟอกให้มันกลับมาก็ได้ ให้เดี๋ยวพอมันกลับแล้วสวนเข้าไปในโลเลย กูมี sentry แก้หวัดตรงนี้อยู่เยอะเลย Call your bird here please. Call your bird here please. Call your bird here please.
เอาดิเอาดิเอาดิ
Don't back don't back don't back
โว้ยเอ้ย ถอยถอยถอยเลยถอยเลยไม่มีแอคโคแล้ว
ในโคตรอะไรแบบ
โกลง
แอคโคตอนตอมไงครับตอมไปแล้วตอมโดด
เอชิดซี่มีแค่ยาฉา20 นาทีไอ้สัตว์น่ากลัวจัด
เดี๋ยว ลูบีมาแล้ว
ไม่เป็นตินะ
โอเคถอยเลย เราโล
น่ากลัวมากครับพี่บี้
ไหวนะไม่ไหว ไม่เป็นติ รอกูมีอันติอะซัด
มีคอยปะมีคอยปะให้มันลั่นอันติดิ
เฮียแม่งตีทีเดียวติด skill 3พ่อมึงอ่ะ
กันจะตายกันจะตาย ขอเล่นมือจริง
มันเห็นกูแล้ว
เออไม่เป็นไร
มันไม่มี ulti ทอไม่มี ulti
กัดต้องคอยเป็นโกเลียตัวเดียวนะเดี๋ยว
หนีไม่ตาย
โอ้คอยไปแล้วนี่หว่า
ตายตายตาย
ต่อมากันเนี่ย
เฮ้ย
ลูกกูหมด
มันมีปัสโตนด้วยปะอาการนี้มันอะ
สักอย่าง ไปเก็บแล้ว
ไม่มันแค่ขยะกันนิ้ม
อย่าแพ้ไอ้ชิดซี่นะ
อ๋อ ไม่แพ้หรอกมาเล่นมือมันได้รู้
ดันบนหน่อยแล้ว
movement game Checker, you can hold smoke yourself, then you use yourself to echo the storm, bro. We don't need to smoke with you. You just smoke you alone, and you echo the storm when he jump to us. You know that? Okay, alright.
เอาโฟนเอาโฟนเอาโฟน
อากาศต้องรีบขึ้นมาบนละ ไม่งั้นไอดินจะโดนซัด ถ้ามีเสานะขึ้นได้แต่ว่า
ตังโกโคตรน่า
ทอ BKB ทอ BKB
มันกิ้งแล้ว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  เอ้ยไม่ถึงมันแชปแล้ว
ไม่ถึงอะดิ
ไม่เป็นไร
วันมอทาม ไอ้มัน BKB แล้วไม่ทอ
ขึ้นได้นะกูเคลือบได้กูเคลือบได้
ข้างล่างไม่มีป้อม ได้วะไอ้เหี้ยนั่นมัน เคิร์ดอะ
กูดูอยู่กูดูอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้ามัน curse มึงหรือ curse ใครเดี๋ยวกูเคลือบไอตัวโดน curse ให้ ไอ้นั่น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 
เฮ้ย BKB แล้ว
เหี้ยอะไรมันวะ นี่เนี่ยมึนจัด
Can go can go can tank you can tank you have point
เนี่ย โคอยู่มันเอา BKB แล้วตีดิ คิดไหมเหรอ
Let's go hit
ได้นี่
โอ้ย
โอ้โห ฟิชเชอร์มันกัน Why you oh my god nice nice
แค่
ไม่ใช่ไอ้เชคเกอร์มันจะไปโชว์ตัวทำไมอ่ะ
กูเลย
โอ้โหกูควบไม่ถึงเลยที่ต้องไปดูบิทมาร์กูบอกให้มันตีตอนนี้พี่ก็ลงไปล่าง
ตีป้อมชนะแล้วเพื่อน
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
มันเล่นแยกสองทางกูไม่รู้จะเคลือบมันหรือเคลือบใครดีตรงนี้มันต้องไอสัตว์กูมึนจัดเลยซื้อเลนมาแล้วไม่ต้องกลัวแต่กูเคลือบถึงแล้วเวลางงอยู่ตอนนี้มีเลนแล้วรอบนี้
เออไม่รู้ว่า มันเคลียร์ลูกกูหมดเลยฮีโร่มันอะ
ไปไปไปขึ้นเลย70 วินาน
ไปไปไป
รอทองกด BKB อ่ะแป๊บเดียวก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กัดเบิร์ดได้นะเบิร์ดได้นะตายนะระวัง นั่นไง ไม่มี buyback no buyback
ล่างต่อ
Hide your body hide your body hide your body don't try to picture bro hide your body you come last มันปีใครก็ไม่ตายถ้ามันยืนลายดีๆกูเคลือบได้ ไปวาเลนจะมานี่กูเนี่ยบิงไม่ออกเนี่ย
ต้องไปแบ็คต้องไปแบ็คต้องไปแบ็ค
ผมไม่มีนะถอยก่อนได้ปะ
มีเบิร์ดและบากัส
ไม่มีกูดาว skill สอง
ปล่อยเลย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 ได้ละได้ละได้ละ
รออันตีมาอีกรอบ
สวย ใจเย็นกัดกลับก่อน ต้องรีบ
เทเลสโคป หลอดวะ
You can burst him for BKB. You can burst him for BKB. Yeah, if you use BKB, you back. If you use BKB, you no, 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 back, back, back now, back now, back now. It's okay, it's okay. We waiting this, waiting this.
เย็ดไป ทันนะเมื่อกี้
ไอ้ดิน ulti มึงกี่วิมาวะ
นานอะนาทีนึง
มันไม่มี Black King ประมาณ ulti มึงอะสู้ปะ
กูไม่ได้ถ้ากูไม่เป็นเตะแต่ได้อยู่มั้งเอาลูกกูตีได้อยู่อะ
มันไม่มี forty ด้วยอะ
เปิดได้แล้วมึงเคลือบทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง
ใช่ใช่เดี๋ยวกูเคลือบให้ไอ้เหี้ยมึงเน้นนี่โทอย่างเดียวพอ
แต่ก็น่า
เดี๋ยว ได้อยู่มั้งพอดีอะขึ้นบ้านไปสักแป๊บนึงกูมีอะ
กัดมาเช็คตรงนี้ให้กูหน่อยเดี๋ยวเออเช็คให้กูหน่อย ไม่น่ามีนะ
มันเคลียร์ไม่ทันหรอกมันไม่มีฟอร์ตี้แล้ว มันจะซัดพวกมึงก่อนขึ้นบ้านแน่นอน
ไหนมัน smoke มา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 
เฮ้ยสมอง
เดี๋ยวกูบายมาเดี๋ยวกูบายมา Nice, Echo. That's why I say you high body, bro. That you do that, bro.
ติดแม่งที่สัตว์ เออ
ต้องเล่นแบบนั้นแหละ Echo อะ กูยื้อได้อย่างนานแล้วเมื่อกี้มันไม่มี damage เวทใส่กูไอ้สัส GG โซนแต่เว carry เงินหนึ่งตลอดเลย ไอ้กัสมัน burst ดีเว้ยจังหวะ burst ทำเลนดี5,200 11 นาทีอะจบ11 นาทีนะ11 นาที5,200โทรเมื่อกี้ตั้ง3,700